สวัสดีนักเรียนทุกๆคน วันนี้ ครูตุ้มจะมาสอนวิชาประวัติศาสตร์ ในช่วงปิดภาคเรียน นะ ก็วิชาประวัติศาสตร์ กลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในสัปดาห์ที่1เนี่ยเราจะเรียนกันเรื่องอะไร ก็คือเรื่องของการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6โรงเรียนสามเสนนอกประชาราษฎร์อนุกูล สำนักงานเขตดินแดงกรุงเทพมหานคร การศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าประวัติศาสตร์ก็คือเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะในอดีต ความหมายมันก็คือว่าการศึกษาเรื่องราว ทางประวัติศาสตร์ไทยเพื่อให้เข้าใจเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมาได้อย่างถูกต้องชัดเจน มีขั้นตอนดังต่อไปนี้เรามาดูว่ามันมีขั้นตอนอะไรบ้างนะ นักเรียนดูตามครู อันนี้ภาพนี้เป็นภาพการกระทำยุทธหัตถีระหว่าง ไทยกับพม่า ซึ่งเป็นสงครามสมัยกรุงศรีอยุธยาซึ่งเป็นสงครามที่ยิ่งใหญ่มาก เป็นการสู้รบระหว่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับ พระมหาอุปราชของพม่า ข้อหนึ่ง ข้อสรุปทางประวัติศาสตร์มีอะไรนักเรียนเรามาดูกันว่าข้อสรุปนั้นมันมีอะไรบ้าง หนึ่งการกำหนดหัวข้อ เราต้องกำหนดหัวข้อก่อน นะว่าการตั้งคำถามในเรื่องที่นักเรียนสนใจ จะเรียนเนี่ยเราจะสนใจเรื่องอะไรเราก็เลือกมาหนึ่งเรื่อง เราเลือกได้แล้วอันที่สองก็คือการรวบรวมข้อมูล นะนักเรียนก็สามารถการรวบรวมข้อมูลหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้อง 3ตรวจสอบข้อมูล การประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล โดยพิจารณาจากผู้เขียน จุดประสงค์แหล่งอ้างอิง และเปรียบเทียบข้อมูลกับหลักฐานอื่นๆข้อที่4การสรุปความรู้เมื่อเรา กำหนดหัวข้อแล้วรวบรวมข้อมูลแล้วตรวจสอบข้อมูลแล้วเราก็มาสรุปกันว่าการนำข้อมูลที่เราหามาได้เนี่ย โดยการเรียงลำดับเรื่องราวเหตุการณ์ก่อนหลังตามเรื่องที่นักเรียนสนใจ สุดท้ายการนำเสนอข้อมูล หลังจากที่เราได้รวบรวมข้อมูลมาได้แล้วเราก็นำข้อมูลมาเรียบเรียงข้อมูลอย่างมีเหตุผล การนำเสนอรูปแบบต่างๆเช่นนักเรียนจะนำเสนอในรูปแบบไหนบ้างก็การเล่าเรื่อง หรือว่าการเรียงความ หรือการจัดนิทรรศการ ยกตัวอย่างทีนี้เรามาครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดู การนำวิธีการทางประวัติศาสตร์มาใช้ในการศึกษาเรื่องราวในท้องถิ่น จะทำให้เราทราบข้อมูลที่สำคัญตรงตามความเป็นจริงเช่นเรายกตัวอย่างนะจังหวัดสุพรรณบุรี มีประวัติความเป็นมาอย่างไรและมีสถานที่สำคัญอะไรบ้างอันนี้รูปแรกก็คือรูปที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกระทำยุทธหัตถี รูปที่สองในจังหวัดสุพรรณนะ ก็คือ วัดป่าเลไล ที่จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นวัดที่เก่าแก่และเป็นที่เคารพสักการะบูชาของ ประชาชนชาวไทย ต่อมาคือ มังกรสวรรค์ ก็เป็นสถานที่หนึ่งที่ สำคัญในจังหวัดสุพรรณบุรี การกำหนดหัวข้อ ให้นักเรียนกำหนดจังหวัด อำเภอหรือตำบลที่มีความสำคัญมาหนึ่งสถานที่ เช่นจังหวัดสุพรรณบุรีมีประวัติความเป็นมาอย่างไร เราก็อาจจะยกตัวอย่างมาหนึ่งอย่างเพื่อที่จะได้ให้แคบลง ต่อมาการรวบรวมข้อมูลเมื่อเราได้กำหนด จังหวัดหรืออำเภอหรือ สถานที่ใดที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วเราก็รวบรวมข้อมูลจากผู้ใหญ่ ที่มีความรู้ในท้องถิ่น นะ หรือหาความรู้เพิ่มเติมจากเอกสารเว็บไซต์อันนี้คือข่าวประชาสัมพันธ์ของจังหวัดสุพรรณบุรีว่าในจังหวัดสุพรรณบุรีนั้นนะมันมีสถานที่สำคัญอะไรบ้างที่เราจะไปกราบไหว้หรือว่าไปท่องเที่ยว แล้วก็ อันนี้คือการ ติดต่อสื่อสารทางอินเทอร์เน็ต เนี่ยทางไลน์เราก็สามารถที่จะเข้าไปเปิดเข้าไปดู ข้อมูลของจังหวัดสุพรรณบุรีได้การตรวจสอบข้อมูล โดยการเปรียบเทียบข้อมูลที่ได้ค้นคว้าว่าเป็นอย่างไร และนำมาตรวจสอบความน่าเชื่อถือ ข้อมูลนี่คือข้อมูลสารสนเทศของ จังหวัดสุพรรณบุรีเขาก็จะได้รวบรวม รายละเอียดเอาไว้ อันนี้คือวัดป่าเลไลนะเมื่อกี้เราก็ได้ดูภาพ อันนี้คือข้อมูลจาก คน พื้นบ้านคน พื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรีหรือผู้เฒ่าผู้แก่ เนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยจะมีความรู้นะจากที่เล่าสืบต่อกันมาชั่วลูกชั่วหลาน การสรุปความรู้เราจะสรุปความรู้อย่างไรก็คือการนำข้อมูลที่ตรวจสอบความถูกต้องมาสรุปเป็นความรู้โดยเรียงลำดับเหตุการณ์ตามช่วงเวลาเราก็เรียงลำดับเหตุการณ์ก่อนอันนี้คือการกระทำยุทธหัตถีในสมัยกรุงศรีอยุธยาและต่อมาจากการกระทำยุทธหัตถีเสร็จแล้วนะ อันนี้ก็เป็นรูปปั้นของพระองค์ที่ ได้ สร้างขึ้นเพื่อให้ คนไทยลูกหลานไทยได้เคารพระลึกถึง อันนี้คือวัดป่าเลไลของจังหวัดสุพรรณบุรีเราก็เรียงตามลำดับเหตุการณ์ช่วงเวลา ที่เกิดขึ้น การนำเสนอข้อมูล ยกตัวอย่างนะตำบลดอนเจดีในอดีตเคยเป็นสถานที่ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทำสงครามยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชของพม่า จนได้รับชัยชนะ เพื่อเป็นอนุสรณ์ จึงได้มีการสร้างเจดีย์ยุทธหัตถีขึ้นณบริเวณตำบลดอนเจดีย์ในปัจจุบัน เจดีย์ถูกค้นพบเมื่อพ.ศ. 2456 โดยสมเด็จพระบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ 2. การศึกษาเรื่องราวในท้องถิ่นโดยใช้วิธีทางประวัติศาสตร์ โดยการนำเรื่องราวในท้องถิ่นน่ะมาเรียบเรียงประวัติความเป็นมา เนี่ย ดูจากรูปภาพนะเราก็มาเรียบเรียง ประวัติความเป็นมาความสำคัญต่างๆอันนี้ หลังจากที่เราได้เรียนจบแล้วครูก็จะให้ แบบฝึกหัด นะเป็นแบบฝึกหัด ที่หนึ่งเรื่องของการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ให้นักเรียนอ่านข้อความที่กำหนดให้แล้วก็นำตัวอักษรมาเรียงลำดับให้ถูกต้อง เนี่ยครูก็ให้การบ้านมาอย่ายกตัวอย่างก นำข้อมูลที่ได้มาเปรียบเทียบกันเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องและน่าเชื่อถือมากที่สุด ข้อขอจัดตั้งโครงการศึกษาประวัติการตั้งถิ่นฐานในจังหวัดของตนเอง ข้อคอนำเหตุการณ์การตั้งถิ่นฐานในจังหวัดมาจัดเป็นป้ายนิเทศแสดงผลงานให้ความรู้ ข้องอค้นคว้าหาข้อมูลทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการตั้งถิ่นฐานในจังหวัดจากห้องสมุดหรือพิพิธภัณฑ์ในจังหวัด ข้อจอเรียงลำดับเหตุการณ์การตั้งถิ่นฐานของจังหวัดตั้งแต่การก่อตั้งจนถึงปัจจุบันกขคงจ อันนี้เรายังไม่ได้เรียงหลังจากที่นักเรียนได้เรียนศึกษา จากเนื้อหาในบท เรียนเรื่องนี้แล้วเราก็มาเรียงลำดับโดยให้นักเรียนนำมาตอบนะข้อ1 2 3 4และ5เช่นข้อ1ควรจะเป็นข้ออะไรที่เริ่มก่อน นะ เราก็นำ อาจจะเป็นข้อคอควายนักเรียนก็ เขียนว่าข้อ1คอควายแล้วก็ไล่ไป นะ2 3 4และ5จนจบอันนี้คือการบ้านในแบบฝึกหัดที่1สวัสดีนักเรียนทุกๆคนเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไป